สวัสดีครับผมซันจาก เอส ซี Film Crew ครับ และวันนี้ครับผมอยู่กับยนตรกรรมที่ล้ำที่สุดของค่าย BMW กับ BMW i เจ็ด และ BMW iX ครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพามาดูว่าทั้งสองคันนี้มีความเหมือนและแตกต่างอะไรกันบ้าง คันไหนประหยัดกว่ากัน คันไหนวิ่งได้ไกลกว่ากัน และคันไหนน่าเสียตังค์ให้มากกว่ากัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ
Not one single word I surrender.
มาดูที่ภายนอกนะครับของ BMW i เจ็ด นะครับ มันเป็นรถที่ดูสวยงามดูหรูหรามากๆนะครับ ไฟหน้านะครับ Adaptive แอล อี ดี แบบ สอง ชั้นนะครับ ด้านบนเป็น Daytime Running Light มาจากคริสตัลของ Swarovski นั่นเอง ไฮโซมากๆ มีโลโก้ i ตรงนี้บ่งบอกว่าคันนี้เป็นรถไฟฟ้านั่นเองนะครับ คันนี้เนี่ย kidney grille จะมีความพิเศษครับ โดยที่มีเส้นรอบเจ้า kidney grille นี้เรียกว่า Iconic Glow มาให้ทำให้รถคันนี้ดูดีมีเอกลักษณ์มากๆ เวลาขับมาบนถนนเนี่ยเด่นมากๆนะครับ มาต่อที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างของรถคันนี้ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยมีความยาวของรถ ห้า เมตรกว่าๆ ก็ลุคมันจะคล้ายๆรถลิมูซีนล้อนะครับ ล้อของคันนี้เป็นล้อลาย M นะครับ ทูโทนปัดเงามาให้ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เป็นลายเดียวนะครับที่อยู่ในตัว M Sport แต่ถ้าสมมติโดดขึ้นไป Grand Lusso ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนั่นเอง และด้านหลังของคันนี้ครับมีไฟท้ายที่สวยงามมากเวลาเปิดเนี่ยรถจะมีเป็น Welcome Light มาให้สวยงามเลยทีเดียว ที่เก็บของด้านหลังครับมีพื้นที่ให้ใช้ถึง ห้าร้อย ลิตรเลยทีเดียว ใส่ถุงกอล์ฟได้เลยสบายๆครับ มาดูที่ภายนอกครับของ BMW iX ครับ ต้องบอกเลยว่ากระจังหน้าโดดเด่นมากๆ กระจังหน้าของคันนี้ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็เป็นปิดทั้งหมดเลยนะ มีเรดาร์อยู่ข้างใน ถ้าใครชอบก็ชอบเลย ถ้าใครไม่ชอบก็คงไม่ชอบมันเลยแหละ ไฟหน้าครับ เป็นไฟหน้าแบบ laser light สว่างเทพที่สุดของค่าย BMW แล้ว แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับ BMW iX ที่เติมน้ำปัดน้ำฝนอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนล้อครับ ล้อคันนี้เป็นล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว Two Tone นะครับ แล้วก็เป็นทรงแบบ ทรี ดี ด้วย เป็นล้อ Aerodynamic นะครับ มาพร้อมกับยาง Bridgestone ที่เป็นยางสำหรับรถ อี วี เลยนั่นเอง รถ บี เอ็ม iX คันนี้ครับ เป็นรถที่สวยงามมากๆ ด้านข้างเราเห็นได้ชัดมากๆเลยว่ารถเนี่ยมีเส้นสายสีไทเทเนียมบรอนซ์มาให้ พร้อมกับด้านหลังตรงนี้มีโลโก้ iX มาให้ที่เสาสีทางด้านซ้ายและด้านขวาเลย ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบเรียวยาวแบบนี้สไตล์ iX เลยนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วล่ะ รถราคาเกือบ หก ล้านนะครับ เปิดขึ้นไปทั้งชิ้นเลย ไฟท้ายก็ขึ้นไปด้วย ก็จะมีไฟชุดที่สองมาให้ตรงนี้นะครับ เปิดเข้ามาครับ เราจะเห็นครับพื้นที่การเก็บของถึง ห้าร้อย ลิตร คันนี้เนี่ยถ้าวัดจริงๆ ห้าร้อย ลิตรเนี่ยมันคือน่าจะแค่ถึง partition ตัวนี้ แต่ถ้าสมมุติเราเอา partition ตัวนี้ออก มันคงไปได้เยอะขึ้นกว่านี้อีกหน่อยด้วยความสูงนะครับ แล้วก็คันนี้เบาะก็สามารถพับได้แบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ก็ทำให้การเก็บของเนี่ยโหลดรูยาวๆได้เลยนะครับ สามารถพับเบาะได้จากสวิตช์สองอันตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับ มาเราเข้ามาอยู่ในภายในนะครับของ BMW i เจ็ด นะครับ คันนี้เป็นตัว First Edition นะครับ ด้านในครับเป็นเบาะหนังนะครับ สีน้ำตาลสวยงามมากๆ และเป็นเบาะที่นุ่มมากๆด้วยนะ มีความหนาที่โอเคเลยแหละ เนี่ยนั่งแล้วค่อนข้างสบายนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันมีให้ปรับเยอะนะ ก็ต้องมาลองนั่งปรับดูว่าสรีระของเราเนี่ยมันเหมาะกับ position แบบไหน ภายใน Quality ต้องบอกเลยว่าดีมากๆตามสไตล์ของรถ BMW ที่เป็นซีรีส์เจ็ดอยู่แล้วล่ะ ทุกอย่างมีหนังหุ้มมาให้นะครับ พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ เป็นทรงคล้ายๆกับตัว iX แต่ว่าจะมีก้านด้านล่างเพิ่มขึ้นมา มีโลโก้สัญลักษณ์ M มาให้นะครับ แต่สิ่งที่ต่างกับตัว iX ครับก็คือนี่เลยครับ Paddle Shift หนึ่ง อันที่เขียนว่า Boost จากรถปกติถ้าไม่กดปุ่มเนี่ยจะเป็น ห้าร้อย แรงม้า แต่ถ้าสมมติกดปุ๊บ จะมีเวลาให้ สิบ วิครับ ที่รถจะกลายเป็น ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ก็จะแรงขึ้นไปอีก คันนี้เนี่ยปุ่มทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าเกือบทุกอย่างจะเป็น Haptic Touch หมดเลยนะ ก็คือไม่ใช่ปุ่มจริงๆอ่ะต้องใช้ความคุ้นชินนิดนึงปุ่มค่อนข้างเยอะนะครับ ช่องแอร์เนี่ยจะอยู่ระหว่างพวกเนี่ยร่องๆพวกนี้ แล้วก็ปรับองศาของลมเนี่ยตรงนี้นั่นเอง ก็เฟี้ยวดี เขาทำเข้าใจง่ายกว่า Porsche Taycan นะ Porsche Taycan ยังต้องเข้าไปปรับ Direction ของลมเนี่ยในจอ ซึ่งคันนี้ครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ Curve Screen นะครับ ยาวมากๆ ตรงกลางเนี่ยเป็นขนาด สิบสี่ นิ้ว ส่วนตรงด้านหน้าที่เป็น Instrument Cluster เนี่ยเป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนั่นเอง เป็น โอ เอส แปด นะครับ ก็คนที่เคยใช้ บี เอ็ม มาก็ต้องทำความคุ้นชินนิดนึง เพราะว่าทุกอย่างถูกเปลี่ยนไปหมดเลย คุณต้องมาทำความเข้าใจว่าปุ่มอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง คุณก็ต้องมาทำความเข้าใจนิดนึงนะ คันนี้ครับได้ Ambient Lighting แบบ Dynamic นะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับโหมดการขับขี่ My Mode เนี่ยกดไปปุ๊บ แต่ละโหมดก็จะมีสีของมันนั่นเอง แล้วก็ Interactive ด้วยแหละ เวลาเรื่องระบบความปลอดภัยมันทำงาน Ambient ก็จะเปลี่ยนสี เปิดไฟฉุกเฉิน Ambient ก็เปลี่ยนสี ก็เท่ดีนะ เท่ดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ มาเข้ามาที่ด้านหลังนะครับของ BMW i เจ็ด นะครับ นี่ประตูเป็น soft close นะครับ นอกจาก soft close แล้วเป็น e-latch e-latch คืออะไร เป็นประตูแบบไฟฟ้า กดปุ่มตรงนี้ เปิดออกไป ด้านนอกก็เป็นปุ่มไฟฟ้าเหมือนกัน ปิดเข้ามาปึ๊บ ประตูก็จะดูดเข้ามาให้หรูหราหมาเห่าที่สุดเลย ด้านหลังของ i เจ็ด คันนี้เนี่ยคือที่ที่คุณควรจะมาอยู่ที่สุดแล้ว ด้านหน้าเนี่ยเรียกได้ว่าสบายแล้วนะ ด้านหลังสบายยิ่งกว่านะครับ นี่ที่เห็นเลยมีหมอนมาให้สำหรับคนนั่งนะครับ เนี่ยโอ้โห นั่งแล้วสบายมากๆ มี wireless charging มาให้ สามารถวางโทรศัพท์ไว้ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มออกมา มีที่วางแก้ว สอง จุดนะครับ วางแก้วได้ดีแหละ ไอตัวตัวจับนี้ก็แน่นใช้ได้เลย เปิดตรงกลางมา มี ยู เอส บี Type C สอง พอร์ตมาให้นะครับ แอร์นะครับ เป็นแอร์สี่โซน สามารถแยกอิสระทั้ง สี่ ที่นั่งเลย สุดยอดมากๆ แล้วก็สิ่งที่เป็นที่กล่าวขวัญถึงมากๆเลยนะสำหรับเจ้า i เจ็ด คันนี้ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Theater Mode นั่นเองครับ ม่านทุกอันจะถูกปิดครับ Effect Sound Effect จะถูกเพิ่มขึ้นมา และจอครับขนาด สามสิบเอ็ดจุดสาม นิ้วนะ เป็นจอขนาด แปด เค เลยนะครับ ใหญ่มากๆและชัดมากๆเลยนะ Select จอครับ ได้จากตรงจอ ห้าจุดห้า นิ้วด้านล่างนี้ครับ สามารถ control ได้หมดเลย จอก็เป็น Touch Screen ด้วยนะ ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ คุณสามารถดู Amazon Prime Video นะครับ Netflix YouTube นอกจากจอที่มันชัดมากๆแล้วเจ้า แปด เค ตัวนี้ เครื่องเสียงของคันนี้ครับ เป็นเครื่องเสียง Bowers and Wilkins ตัวท็อปที่สุดนะครับ มีลำโพงทั้งหมด สามสิบเก้า ตัว สามสิบเก้า ตัวนะครับ ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะได้เห็นรถที่มีลำโพง สามสิบเก้า ตัวอยู่ในรถ เยอะมากๆนะครับ ทำให้การดูมีเดียด้านหลังเนี่ยดีมากๆ คุณมีหน้าจอดีๆแล้ว คุณมีเครื่องเสียงดีๆ แล้วดูหนังเนี่ย โอ้โห มันเหมือนโรงหนังเคลื่อนที่เลย ม่านทุกอย่างถูกปิด คุณจะอยู่ในโลกของคุณได้เลย คุณจะอยู่ในโรงหนังส่วนตัวของคุณที่คุณสามารถเอาไปไหนก็ได้เลยนะครับ ภายในครับของ BMW iX ครับ สวยงามจริงๆ มันเป็นรถที่ภายในเนี่ยค่อนข้างคล้ายคลึงกับตัว i เจ็ด ที่เราไปขับนะครับ ด้วยจอครับ Curve Screen หน้าจอกลาง สิบสี่จุดเก้า นิ้ว หน้าจอด้านหน้าคนขับ สิบสองจุดสาม นิ้ว สวยงามทั้ง สอง จอเลย ระบบปฏิบัติการครับแบบ โอ เอส แปด เป็นปุ่ม iDrive ครับแบบลอยออกมา ดูแปลกตาดูสวยงามดี แล้วก็คันนี้ครับ ด้วยความเป็น xDrive ห้าสิบ ครับ ตรงนี้เป็นลายไม้และเป็น ปุ่ม iDrive ครับแบบคริสตัล โอ้โหสวยงามมากๆ สวยงามสุดๆเลย แล้วพอเป็นลายไม้ครับ คุณไม่ต้องกังวลเรื่อง Fingerprint หรือว่ารอยนิ้วมือนั่นเอง เพราะว่ามันไม่ใช่ Piano Black นะครับ love มากๆ พวงมาลัยครับแบบหกเหลี่ยมครับ ซึ่งก็จะค่อนข้างดูแปลกตานะครับ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นพวงมาลัยที่เป็นแบบหกเหลี่ยม ก็แปลกตาดี แต่ใช้งานก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรครับ เป็น สอง ก้านซ้ายขวา ด้านซ้าย ปุ่ม Multifunction คุมเรื่อง Adaptive Cruise ด้านขวาคุมเรื่องหน้าจอ ทุกอย่างเลย สามารถเปิดเสียงลดเสียงอะไรได้ สามารถคุมทั้งตัว หน้าจอด้านหน้าแล้วก็ Head Up Display ได้ด้วย สวยงามเลยทีเดียว เครื่องเสียงครับ Bowers and Wilkins ดีมากๆ Bowers and Wilkins มีลำโพงทั้งหมด สามสิบห้า ตัว เสียงคือบึ้มมากๆ มีลำโพงอยู่หลังเบาะด้วย เวลาถ้าคุณเปิดเพลงที่เบสหนักๆหน่อย คุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันสั่นมาที่หลังนั่นเองนะครับ คันนี้อย่างที่บอกเลยตรงนี้เป็นคริสตัลนะครับ ทุกอย่างเป็นคริสตัลทั้งหมดเลย เนี่ยตรงนี้ก็เป็นคริสตัลเช่นกัน หนังก็เป็นสวยมาก Ambient Lighting มีอยู่ขอบกระจกมาให้นะครับ กระจกด้านบนเป็นกระจกแบบ Electrochromic Roof นะครับ ก็คือเป็นระบบไฟฟ้าที่ สามารถ ปรับความขุ่น ของตัวกระจกด้านบนได้ ถ้าสมมติคุณอยากมองวิว คุณก็เปิดไว้ ถ้าคุณไม่อยากมองวิว กดปุ๊บ มันจะกลายเป็นฝ้าๆแบบนี้ เท่จริงๆเลยรถคันนี้ แล้วก็ที่เปิดประตูครับ คันนี้เป็นที่เปิดประตูแบบปุ่มเหมือนเจ้า ไอ เจ็ด นั่นแหละ ก็เป็นปุ่ม latch แบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ กดปุ๊บ ประตูก็จะเปิดออกไป แต่ไม่ไฟฟ้านะ ก็ต้องดันออกไปอยู่ดี แต่ว่าปุ่มเป็นไฟฟ้า และประตูดูดก็มีมาให้เช่นกัน ด้านหลังก็นั่งสบายเช่นกัน กับเบาะที่เป็นเบาะเหมือนโซฟาเลย กว้างมากๆ แล้วโอบรับมาถึงด้านข้างเลย ไปนั่งแล้วแบบสบายมากๆ คันนี้บอกเลย คนขับสนุก คนนั่งก็ยังสบายนั่นเองครับ BMW i เจ็ด ครับ และ BMW iX คันนี้ครับ ทั้ง สอง คันครับ ต้องบอกเลยว่ามีความเหมือนและแตกต่างกันในหลาย ๆ จุดเลยทีเดียวแหละ BMW i เจ็ด ครับ เป็นรถที่สำหรับคนที่ซื้อไปมีคนขับ นั่งสบาย ๆ นั่งสบายมากคันนั้น แต่คันนี้ครับสำหรับพ่อบ้านที่อยากซิ่ง อยากซ่า อยากเป็นคนที่อยู่หลังพวงมาลัยนะครับ ขับรถแบบสนุกสนาน คันนี้ตอบโจทย์มาก ๆ แล้วก็คันนี้ครับยังมีพื้นที่การใช้สอยด้วยความที่เป็น เอส ยู วี เยอะมากกว่า ไอ เจ็ด แต่ว่าถ้าใครต้องการเทคโนโลยี ไอ เจ็ด ก็จะมีให้เยอะกว่าด้วย Theater Screen ครับแบบ สามสิบเอ็ด นิ้ว ล้ำๆมากกว่า คันนี้ไม่ได้มีอะไร มีแค่ Electro Chromic Roof นั่นเองนะครับ กับราคาครับที่ต่างกันมาก ๆ เลยทีเดียว กับ BMW i เจ็ด xDrive หกสิบ First Edition ครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กับคันนี้ที่เป็น BMW iX xDrive ห้าสิบ นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าล้าน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ราคาต่างกันเยอะเหมือนกัน แต่รถทั้งสองคันครับ เกิดมาเพื่อทำหน้าที่คนละอย่างกันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง วันนี้ครับ เราแค่อยากพาทุกคนมาดูยนตกรรมล้ำๆเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดของค่าย BMW ให้ดูกันเลยครับ ทั้ง i เจ็ด และคันนี้ครับ iX และนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง เอส ซี Film Crew ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับจากพวกเรา เอส ซี Film Crew นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ BMW Thailand ที่ให้ BMW i เจ็ด xDrive First Edition พวกเรามาขับกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง เอส ซี Film Crew ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับจากพวกเรา เอส ซี Film Crew นั่นเองนะครับ ติดตามพวกเราได้นะครับใน ไอ จี และ Facebook นะครับ The เอส ซี Film Crew อยากให้พวกเรารีวิวรถคันไหนอีก คอมเมนต์บอกพวกเราข้างล่างได้ เจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ Boost Mode ครับ นับ สิบ วิ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอ้ my god ร้อยครับ ร้อยยี่สิบ แล้ว ร้อยสามสิบ แล้วครับ โอ้โห โอ้ my god ศูนย์ถึงร้อยครับ